สวีดัสสวัสดีครับ มื้อนี้ NiKy TV สิพาไปกิน แกงหน่ออ้อยครับ อันดับแรกก็ ค้างหม้อ ใส่น้ำยานางครับ ตั้งไว้ประมาณจัก 1-2 นาทีครับ พอแต่หม้อร้อน ก็สิเป็นการใส่เครื่องปรุงครับ อันดับแรกเราไปใส่ เครื่องปรุงอันแรกก่อนเลย ก็สิมี หนึ่ง คนอร์ครับ เครื่องก้อน แล้วก็ เครื่องแกงครับ ข้าวคั่วหอมกระเทียม ตำใส่กันครับ แล้วก็ เอามาใส่หม้อ คนให้มันละลาย เข้ากันจักหน่อย บ่มีหยังหลายครับ คิดอยากกินอาหารบ้านๆนี่ครับ ก็เลย มาอัดคลิปให้ พี่น้อง ได้เบิ่งนำ อาหารบ้านๆมันเฮ็ดกินจั่งใด เผื่อ พี่ๆน้องๆอยากไปเฮ็ดกิน สิได้เฮ็ดกินเป็น นี่เราก็สิใส่เครื่องปรุงต่อไป
Okay.
น้ำปลาแดกครับ 1 ช้อนโต๊ะ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายครับ ปรุงง่ายๆอาหารบ้านๆ อีสานบ้านเรา พอหม้อร้อนก็ เป็นการใส่ วัตถุดิบเด้อครับบัดนี้ ก็สิมี หน่ออ้อยครับ เฮ็ดบ่หลายครับเฮ็ด กิน จักถ้วยนี่ครับ หน่ออ้อยเทลงไป คนจักหน่อย ให้เข้าเครื่อง ต่อไปก็จะเป็น ลูกโดดครับ เพื่อคนอยากกินแบบว่าซูซ่าลูกโดด ลูกโดด ภาษาไทยก็ พริกเขียวอ่อนนะครับ เพื่อความจัดจ้าน ต่อไปก็จะเป็น หมักบวบครับบวบอ่อน ใส่ลงไป คุณค่าอาหารเยอะแยะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
แล้วก็ อีตู้ครับ นี่ความหอม
Okay.
อีตู้ ขาดบ่ได้กะผักขาครับ นี่ใส่ลงไป ปะ หอมขนาดครับ ตำดังทวนมาหนึ่ง
Okay. Yeah.
เด้อบัดนี้เด้อ ใส่แล้ว เป็นไงครับ หน้าตาสวยบ่ แต่ขนาดบ่ทันได้สุกเด้ อยู่ในหม้อ หน้าตาเป็นตากินบ่พี่น้อง บัดนี้ก็ปิดฝาตัวครับบัดนี้ แล้วก็ท่าอีก 5 นาทีครับ เราก็มาเบิ่งกันว่ามันสิเป็นตากินส่ำใด อ้าว เป็นไดครับพี่น้อง 5 นาทีไวปานเกาหก เราไปเบิ่งหน้ากันเลย บ้า หอมตำดังตึงครับ ทั้งผักขาทั้งผักอีตู่ กินปลาแดกกับพ้องกันครับ เนาะ เป็นตาแซ่บไหม
Okay.
ไปตักใส่ถ้วย พร้อมที่จะกินแล้วครับ ไปพี่น้องเฮา จวด มา บัดนี้พี่น้อง ตักใส่ถ้วยแล้ว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
ว้าว
ของเขาหน่อยครับแม่ครับ <laughs> พูดเล่นครับ พูดเล่น ส่ำนี้พอครับ กินโชว์ซื่อๆครับ บ่ต้องกินหลาย ก่อนกินกะขอจัดอิหยังจักหน่อย นี่ครับ น้ำแดง
Okay.
ลองคอจักหน่อยครับ น้ำแดงน้ำหวานเฮานี่แหละครับ อย่าไปคิดหยังหลายครับ <laughs> ขนคิงลุก <laughs> กินน้ำแดงซื่อๆ ขนคิงลุกครับพี่น้อง มา บัดนี้ พร้อมลุยครับ จักโบก ฮึบ <laughs> สั่นขนเลยครับ
Oh no.
มา จวดกันพี่น้องเฮา ซดน้ำจักหน่อย ซดน้ำจักหน่อย โอ้ย ไก่กะได้ จับต้มซะบ่ <laughs> เอา ซดน้ำใส่ลูกโดด โอ้ย ตักบ่ขึ้นเว้ย มา ลูกโดดหน่วยใหญ่เลย
ว้าว
โอ้ เผ็ดครับเผ็ดเผ็ด <laughs> หน่วยบักใหญ่บ่เผ็ดก็จักสิว่าจั่งใดแหละ
Oh no!
เอาอีกจักหน่อยดู เอา หน่วยเขียวๆนี่ก็ได้เอา มา มาเด้อครับพี่น้อง แกงหน่ออ้อยนำกัน
Yahoo!
อาหารอีสานบ้านเฮานี่แหละ บ่ต้องกินหรูดอก เอา เผ็ดครับเผ็ด นะ ปั้นข้าวใส่จักคำเลย
Wow!
โอ้ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆครับ นี่บ่ทันใจคุยเอามาเลยครับ โอ้ยหลุดหลุดอ่ะ ซ่างมัน